เล่าสู่กันฟังบายตะ Kong Bongตื้นครับ เป็นเพียงการเล่าเพื่อกรณีศึกษาแด่คนรุ่นหลังเท่านั้นนะขอรับเท่านั้นนะขอรับ แชร์แม่ชม้อย แม่ชม้อยทิพโส ติดคุกหนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันห้าปีนับว่าเป็นคดีที่ติดคุกนานที่สุดในโลกละขอรับท่านผู้ฟัง นับว่าเป็นการฉ้อโกงชนิดที่เรียกว่าอภิมหาฉ้อโกงระดับโลกเลยทีเดียวเชียวละครับ คือสมัยโน้นในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด แปด ปีครับ ได้เกิดวิกฤตทางการเงินชนิดมโหระทึกกึกกือพิลือพิลั่น ซึ่งมันเกิดจากการดำเนินการของผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งครับซึ่งเธอทำงานอยู่ในองค์การเชื้อเพลิง ชื่อนางชม้อยทิพโส หลายคนคงเกิดไม่ทันแต่ตากล้องเนี่ยเกิดทัน แต่หลายคนก็คงจะพอได้ยินชื่อเสียงนี้มากันบ้างล่ะครับ คือนางชม้อยทิพโสเนี่ยแกได้นำเอาจุดอ่อนของมนุษย์มาหลอกล่อมนุษย์ มนุษย์เราแทบทุกคนล่ะครับมีความละโมบโลภมากอยู่ในตัวอยู่แล้ว เว้นแต่ว่าใครจะระงับข่มจิตของตนเอง ใครจะคิดอย่างรอบคอบ ใครที่คิดถึงความเป็นไปได้คนคนนั้นก็จะรอดจากการเป็นเหยื่อละครับ ชม้อยทิพโสนี่ได้เปิดบริษัทจอมปลอมของเธอขึ้นโดยหลอกพวกเศรษฐีละโมบว่า บริษัทของเธอเองนี่มีการซื้อขายน้ำมันคับคั่งทั้งในและต่างประเทศ นอกจากนั้นก็ยังมีเรือเดินทะเล มีผลกำไรมหาศาล เธอก็ได้ชักชวนผู้คนให้ปล่อยเงินกู้ให้กับบริษัทของเธอถ้าใครปล่อยก็จะได้กำไรงดงาม คือประมาณว่าร้อยละ หกจุดห้า ต่อเดือนหรือเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อหนึ่งรถ เขาเรียกการลงทุนเป็นว่าหนึ่งคันรถน้ำมันก็คือหนึ่งรถน่า คือต้องให้บริษัทกู้เป็นเงินถึง หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทจะเรียกว่าหนึ่งรถหรือหนึ่งรถน้ำมัน และก็สร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าผู้ที่จะให้กู้ยืมว่า เจ้าหนี้ที่ให้กู้นี่จะเรียกเงินต้นคืนเมื่อไหร่ก็ได้ หรือจะมาลงทุนใหม่อีกเมื่อไหร่ก็ได้ในข้อตกลงเดิมๆไม่มีการเปลี่ยนแปลง โอ้โห ไม่นานละครับก็มีเหยื่อที่ระโมบทยอยทยอยกันปล่อยเงินไปให้เธอมากมาย บางรายไม่มีเงินพอก็ไปกู้ยืมกันมาลงทุนกับบริษัทของเธอจนเงินนี่มากมายมหาศาล เงินมากมายบินเข้าบริษัทของเธออย่างไม่น่าเชื่อครับคือเป็นเงินนับหมื่นนับแสนแสนล้าน แล้วเธอก็ได้เปิดบริษัทใหม่ล่อลวงลูกค้ารายใหม่เข้ามาลงทุนให้บริษัทกู้ เพื่อนำเงินของเหยื่อรายใหม่นี้ไปจ่ายดอกให้กับเหยื่อรายเก่า โดยวิธีเอาเงินทั้งหมดที่ได้มานี่เอาไปฝากธนาคารแล้วก็เอาดอกเบี้ยจากธนาคารมาจ่ายเป็นดอกเบี้ยให้กับเหยื่อ ซึ่งได้คำนวณแล้วว่า ถ้ามีเหยื่อปล่อยเงินกู้ใหม่ๆมาเรื่อยๆเธอก็สามารถจะจ่ายดอกเบี้ยให้ลูกค้าได้ตลอด แต่ถ้าเมื่อใดเมื่อไหร่ไม่มีลูกค้ารายใหม่เข้ามา บริษัทของเธอก็จะหมดเงินไป หมดไปในเวลาระยะหนึ่งเท่านั้นละท่านผู้ฟัง แต่แล้ว เรื่องราวของความลับเหล่านี้มันก็เริ่มส่งกลิ่นตุตุไปยังกรมสรรพากรละ ต่อมากรมสรรพากรก็ได้ส่งคนลงตรวจสอบความทำแม่งทำแม่งของบริษัทเนี่ย ก็จึงได้รู้เส้นทางการเงินและก็ได้ทราบว่าธุรกิจการเงินค่าน้ำมันของนางชะม้อยมันกลวงเปล่ากลวงโบเธอใช้วิธีเอาเงินจากเหยื่อรายใหม่ไปจ่ายดอกเบี้ยให้เหยื่อรายเก่า สุดท้ายเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ครับท่านผู้ฟัง นางชะม้อยทิพโสก็ถูกตำรวจกองปราบปรามบุกเข้าจับในทันทีละครับท่าน และเที่ยวนี้ก็มีเจ้าหนี้ผู้เสียหายในคดีนี้จำนวนถึง หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบแปด คน บางคนก็ไม่ได้ออกมาบางคนยังหวังต่ออยู่ รวมเป็นเงินทั้งสิ้นก็ สี่พันสี่สิบสามล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาท ต่อสู้กันทางคดีอยู่นานถึงสี่ปีเต็มๆแล้วศาลท่านก็ตัดสินให้นางชะม้อยทิพโส ว่ามีความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยสี่สิบสาม ให้จำคุกเป็นเวลา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ด พันห้าร้อยเก้าสิบห้า ปี และตามพระราชกำหนดกู้ยืมประชาชนที่เป็นการฉ้อโกงพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด อีก สามหมื่นหกพันสี่ร้อยสิบ ปี รวมหมดแล้วนางชะม้อยทิพโสนี่เธอต้องจำคุกทั้งสิ้นเป็นเวลาถึง หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันกับห้าปีครับท่านผู้ฟัง ตากล้องบ้องตื้นอยากบอกให้เป็นความรู้อีกนิดหน่อยนะครับ ที่เธอต้องต้องโทษมากมายขนาดนั้นน่ะ เพราะผู้เสียหายนี่มีถึงหมื่นกว่าคน เขาแยกกันฟ้องครับ ฟ้องกันคนละที่รวมไปแล้วหมื่นสามพันกว่าคดีครับ จำกันไว้เลยนะครับนางชะม้อยทิพโส คือผู้หญิงที่ต้องโทษมากที่สุดในโลกในยุคนั้นเลยทีเดียวเชียว แต่จริงๆแล้วอ่ะกฎหมายเขาให้รับโทษรวมทั้งหมดไม่เกินยี่สิบปีเท่านั้นแหละครับ กฎหมายไทยเนี่ยอภัยให้นักโทษดี ดีนะขอรับ <laughs> เรื่องเล่าที่น่าสนใจตะกองบ้องตื่นยังมีอีกเยอะ ถ้าอยากจะฟังเรื่องต่อๆไป ก็ช่วยเอานิ้วมือทื่อๆขี้เล็บดำๆของท่านเนี่ยจิ้มลงที่ปุ่มกดติดตามให้หน่อยก็แล้วกันเห็นเปล่าอ่ะเนี่ยยิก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 ชี้อยู่เนี่ย <laughs> สวัสดี